สวัสดีครับพบกับสงกรานต์อีกแล้วนะครับหนึ่งในทีมงาน Knight Betta Team กลุ่มศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยๆนะครับ วันนี้มาเปิดประมูลนะครับ เปิดประมูลปลากัดกัน สายเลือดตัวนี้คือเยลโล่มุกทองสายเลือดอาจารย์เลยนะครับเอามาจากบ้านอาจารย์เลย ปลาตัวนี้สวยๆเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า เยลโล่มุกทองตัวนี้สายเลือดอาจารย์นะครับ สวยๆเลยครับดูท้องปลาดีกว่า งามโค้งสวยเลยครับได้รูปเลยปากกระโดงกว้างหางกลางตึงใส่น้ำสวยๆนะครับตะเกียบเดี่ยวสองข้าง ปลามีขนาด หนึ่งจุดห้า แล้วนะครับ โอ้โหสวยนะครับปลาตัวนี้ ไปทำพ่อพันธุ์ได้สวยๆเลยครับ ถ้าแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะนะครับผมแถมตัวเมียให้เป็นทำด้วยนะครับ แถมตัวเมียไปเลยเยลโล่มุกทองเป็นเคลือบๆอย่างนี้สวยๆเลยนะครับ กติกาการประมูลนะครับเปิดที่หนึ่งร้อยใส่เท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ เวลาปิดประมูลนะครับ วันที่ ยี่สิบสองตุลาสามทุ่มครึ่งนะครับ ใครชอบจัดไปเลยนะครับนี่สายอาจารย์แท้ๆเลยครับ มาจากบ้านอาจารย์เลย สวยๆเลยนะครับ โอ้โห เอาไปทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นี่ดีนะครับเอาไปไขว้กระสายได้หมดเลยนะครับตัวนี้ ใส่ราคาและสแลชเฟซบุ๊กให้ผมด้วยถ้าแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะเอาตัวเมียไปเลยนะครับถ้าไม่แถมผมไม่แชร์ผมไม่แถมนะครับ ถ้าชอบจัดไปเลยนะครับ ฝากติดตามผลงานในช่อง YouTube Knight Betta Team ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อีกช่องทางการติดต่อนะครับสงกรานต์เบต้านะครับ ถ้าชอบจัดไปเลยครับจวดๆเลยครับ สวัสดีครับ